กฎหมายน่ารู้เกี่ยวกับสหกรณ์ ผลทางกฎหมายเมื่อลงลายมือชื่อในสัญญาเงินกู้หนึ่งต้องชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยตามสัญญาจนกว่าจะเสร็จสิ้นไม่มีข้อแม้ ตั้งแต่เริ่มต้น สอง เมื่อไม่ชำระหนี้หรือผิดนัดการชำระหนี้จะได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามจากเจ้าหนี้ แต่เจ้าหนี้อาจไม่บอกกล่าวก็ได้หากหนี้มีกำหนดชำระหนี้ตามปฏิทิน ถูกฟ้องร้องบังคับคดีตามสัญญากู้ หลังจากศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดเจ้าหนี้ขอบังคับคดีได้ภายใน สิบ ปี โดยขอให้ยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้มาชำระหนี้ผลกระทบอื่นๆเสียประวัติ เสียเครดิต ข้อมูลการผิดนัดการชำระหนี้จะถูกบันทึกในฐานข้อมูลเครดิตส่งผลต่อการขอกู้เงินในอนาคต เช่นกู้ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือกู้เพื่อการลงทุน หรือแม้แต่การสมัครเป็นสมาชิกบัตรเครดิตต้องชำระดอกเบี้ยและค่าปรับ โดยจะถูกคิดดอกเบี้ยผิดนัดและค่าปรับ ทำให้ยอดหนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเสียโอกาสทางการเงินและการประกอบอาชีพ ผลทางกฎหมายเมื่อลงลายมือชื่อเป็นผู้ค้ำประกัน หนึ่ง ไม่ต้องรับผิดถ้าผู้กู้ชำระหนี้แล้วเสร็จ หรือผู้กู้ยังไม่มีการผิดนัดชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ สอง ถ้าผู้กู้ไม่ชำระหนี้หรือผิดนัด เจ้าหนี้จะบอกกล่าวทวงถามให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ผู้กู้ผิดนัด โดยระบุจำนวนหนี้ ดอกเบี้ย และค่าเสียหายอื่น สาม ผู้ค้ำประกันมีสิทธิให้เจ้าหนี้ไปเรียกร้องจากผู้กู้ก่อน เว้นแต่ผู้กู้ถูกฟ้องล้มละลาย หรือเป็นผู้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ สี่ ขอบเขตความรับผิดชอบรับผิดตามเงื่อนไขตามสัญญาค้ำประกัน เงินต้น ดอกเบี้ย ค่าเสียหาย สามารถจำกัดวงเงินความรับผิดได้ โดยเขียนไว้ในสัญญาค้ำประกัน สัญญาที่ระบุให้ผู้ค้ำประกันรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับผู้กู้เป็นโมฆะเจ้าหนี้มีสิทธิบังคับคดี ยึดอายัดทรัพย์ จากผู้ค้ำประกันคนใดคนหนึ่งได้ ไม่เกินวงเงินที่ผู้นั้นค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันคนใดชำระหนี้เกินความสัดส่วนที่ตนควรจะชำระหนี้ สามารถใช้สิทธิไล่เบี้ยกับผู้ค้ำประกันร่วมคนอื่นได้อีก ผลทางกฎหมายเมื่อลงลายมือชื่อเป็นผู้ค้ำประกัน ห้า สิทธิของผู้ค้ำประกันหลังชำระหนี้แทนไล่เบี้ยกับผู้กู้ รวมทั้งผู้ค้ำประกันด้วยกัน ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ได้เต็มจำนวนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติม ถ้าผู้กู้ไม่ชำระหนี้ หก การป้องกันความเสี่ยงของผู้ค้ำประกันตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้กู้ เช่นหลักทรัพย์ ฐานะครอบครัว หรือเครดิตอื่นหากชำระหนี้แทน เก็บหลักฐานการชำระหนี้แทนทุกครั้ง เพื่อประโยชน์ในการฟ้องไล่เบี้ย ผลการลงลายมือชื่อของคู่สมรสในสัญญากู้ยืมเงิน โดยทั่วไปการกู้ยืมเงินของคู่สมรสฝ่ายหนึ่ง ถือเป็นหนี้ส่วนตัวของของผู้กู้ เว้นแต่จะเข้าหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้เป็นหนี้ร่วม เช่นกู้ยืมเพื่อประโยชน์ของครอบครัว เพื่อการศึกษาและค่าใช้จ่ายบุตร หรือเพื่อซื้อสินสมรส หรือทำกิจการที่ทำร่วมกัน หากคู่สมรสอีกฝ่าย ให้ความยินยอมหรือให้สัตยาบันต่อการกู้ยืมนั้น หนี้ดังกล่าวจะกลายเป็นหนี้ร่วมระหว่างคู่สมรส รูปแบบของการให้การยินยอมการให้ความยินยอมโดยทั่วไป หากเป็นการลงลายมือชื่อ โดยไม่ระบุเฉพาะเจาะจงว่าทำนิติกรรมใดกับใคร หรือเป็นเพียงรับรู้ไม่คัดค้าน ไม่ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันหนี้นั้นเป็นเพียงหนี้ส่วนตัวของคู่สมรส คู่สมรสอีกฝ่ายไม่ต้องรับผิดด้วย ผลการลงลายมือชื่อของคู่สมรสในสัญญากู้ยืมเงิน หากคู่สมรสให้ความยินยอมโดยระบุว่าชัดเจนว่าให้ความยินยอมให้ทำนิติกรรมกู้ยืมเงินกับบุคคลหรือสถาบันการเงินใดหนี้ดังกล่าวจะกลายเป็นหนี้ร่วม คู่สมรสที่ให้ความยินยอมต้องรับผิดร่วมกับผู้กู้การลงลายมือชื่อเป็นพยานหรือให้สัตยาบันในสัญญาเงินกู้ หรือมีพฤติการที่แสดงว่าให้สัตยาบันหนี้นั้นจะถือว่าเป็นหนี้ร่วมโดยผลของกฎหมาย ความรับผิดชอบเมื่อเป็นหนี้ร่วม เจ้าหนี้สามารถฟ้องให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งชำระหนี้ได้แม้คู่สมรสฝ่ายนั้นจะไม่ได้เป็นหนี้โดยตรง ในชั้นการบังคับคดีสามารถยึดทรัพย์ส่วนตัวของผู้กู้และของคู่สมรสได้ทั้งหมด